ฟังอะไรล่ะฟังใส่บาตรก็ใส่นิดหน่อยพอสมควรแล้วก็นั่งดูลมหายใจเข้าออก จึงจะสมคำว่าไปวัดไปทำบุญ คนเราชอบยุ่งแต่เรื่องยุ่งยุ่งชอบทำเห็นไหมเตรียมแต่เมื่อวานเมื่อเช้าก็ยุ่งอีก ก็เพราะอะไรเพราะเราชอบยุ่งกับเมื่อไรจะเห็น สวรรค์เห็นนรกกับที่นี่ สวรรค์อยู่ที่ไหนสวรรค์ในอกนรกอยู่ในใจนั่นถ้าเห็นใจก็เห็นนรกเห็นไหมสวรรค์เมื่อกี้1 นาที สะดวกไหมสบายไหมเรียบง่ายไหมดีกว่ามาแย่งกันใส่บาตร แย่งกันขนของให้พระยุ่ง เห็นไหมกองผ้าเนี่ย นั่นทำให้พระยุ่งนี่แต่เรื่องยุ่งยุ่งอยู่ที่นี่ นั่น โรงพยาบาลแทนที่จะขอกับพวกญาติพวกโยมหาจตุปัจจัยเงินทองไปรักษาโรคก็มาหายุ่งกับพระ ก็พวกโยมไปเลือกเอามา คนไหนให้ความสะดวกไปโรงพยาบาลฟรีเลือกเขามาเป็นใหญ่เป็นโต บัตรทองบัตรเวลาไปเอายาล่ะ ใช่เป็นโรคหยังเอายาแก้ปวดไปกินเด้อกันบ่เศร้ามื้ออื่นจังมาใหม่ บ่มีแนวบำรุงหยังได้ยาดีมาใส่ นั่นผลสุดท้ายก็ไปยากลำพระสันตัวบัด เครื่องช่วยหายใจเครื่องทางเครื่องโน่นเครื่องนี่อะไรก็ไปหมดนั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงห้ามไม่ให้ไปยุ่งนี่ก็ไม่ยุ่งเหมือนกันนะ จึงไม่ให้ญาติโยมต่อโน่นต่อนี่ล่ำไรก็เหลือครั้งเดียวต่อครั้งเดียวคือ เขามาขอโรงพยาบาล ขอโรงพยาบาลตึกอุบัติเหตุว่างั้นนะเครื่องช่วยหายใจ อะไรต่ออะไรยังเยอะแยะอยู่ นั่น เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจเน้นหนักทำบุญ นะมาวัดมาตัวเบามาตัวเปล่าหลวงพ่อไม่ว่าแต่องค์อื่นไม่แน่ แต่สำหรับหลวงพ่อไม่ว่า ถ้ามาได้มาของมาแล้วหลวงพ่อก็ไม่ยกยอปอปั้นไม่เป็น เห็นไหมล่ะหลวงพ่อมีคนไหนมาก็จะเอาของมาจะเอาของมาพระยุ่งพระยุ่ง ไม่เห็นว่ามืออื่นเรามาอีกเด้อมืออื่นเรามาอีกเด้อไม่เห็นบอกงั้นเด้ ก็ไม่อยากให้ไปยุ่งกับพระ และก็ไม่อยากไม่ให้คนที่มายุ่ง ไม่เข้าใจหรือหาความมีออกจากใจ นั่นไปวัดไปทำบุญจะหาเอาอะไรมา อย่าให้ใจมีเหมือนเราจะไปสวรรค์นิพพาน ถ้ามีแล้วไปไม่ได้มีอะไร ร่ำรวยสวยงาม นี่นรกนะ เอาธรรมะมาแปลนะ ใจของคนอยู่แต่ร่ำรวยกับสวยงาม เงินเดือน ราคาเป็นแสนก็ไม่พอใช้ ไม่ใช่เอามา รับประทานอาหารนะส่วนมากไม่ต้องเอามาเล่นมาปรุงมาแต่งเสริม นั่นอันดับหนึ่งของโลกประเทศไทยชอบเสริมแล้วก็สกปรกที่สุดเป็นอันดับสองตายมากที่สุดประเทศไทยอันดับสองของโลก ชาวพุทธทำไมไม่ตายหรอ <laughs> กินเหล้า ขี่รถชนกันตามทางแยก นั่นวันหนึ่งตายกี่คนกี่คนคิดดูนะเมืองพุทธแท้ๆทำไมเป็นอย่างนั้น ดูเถอะอย่างต่างประเทศมาเขาร่ำรวยมากก็ปล้นเขาจี้เขาขโมยของเขาเขาสวยงามมาข่มขืนน้ำใจเขา เขามาพึ่งร่มโพล่มไทรในพระพุทธศาสนาอันดับหนึ่งของโลกประเทศไทยนับถือพุทธศาสนา 95% เขาก็ยังอยากจะมาดูมาแล้วเป็นอย่างนั้นเคล็ด ก็เพราะเรานี่แหละเข้าวัดไม่ทำบุญผลสุดท้ายก็มีแต่หลงถูกต้มถูกหลอกคนต้มก็ต้มได้คนถูกหลอกก็ไปเชื่อได้ ก็เพราะไม่มีปัญญาไปวัดไม่มีปัญญาไปชอบแต่ความวุ่นวาย อยากมีปัญญาเข้าไปนั่งสมาธิจัดไว้ที่เยอะแยะ นู่น ในเจดีย์หินก็มีที่นั่งในมณฑปหลวงปู่ก็มีที่นั่ง เอาแต่ดอกไม้ธูปเทียนมาขนเผาอยู่นี่ห้ามไว้นะ <laughs> ห้ามไว้นะไม่ให้เอาดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้ธูปเทียนเดี๋ยวเราทำเมื่อกี้เป็นยังไงล่ะ ง่ายไหมคือนิ้วมือ หรือเอาไว้กินยาบ้าเล่นไพ่เล่นโบก กุ้มไก่ไฮโลสันติ พระเจ้าสอนเข้าวัดไปกราบไหว้ด้วยการกราบไหว้บูชาด้วยการกราบไหว้นั่น อิมินาสกาทำพุทธังสัมมังสังฆังเด็กทำพิธีแล้วไปหาจุดธูปจุดเทียนมันยิ่งร้อนอยู่แล้วเพิ่มความร้อนเข้าไปอีก ทุกคนมีกี่คนคนละดอกคนละดอกเป็นยังไงเผาวัดเด็ นั่นนะเพราะเราอะไรเพราะเราไม่กลั่นกรองแหละไม่เชื่อพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นอยากฝากไว้ให้เน้นหนัก ภาคทำบุญ ง่ายไหม นั่น กับทำทานเทียบกันดูเอา บอกแล้วก็แค่นั้นแหละถ้าไม่เราไปฝึกตนเองสอนตนเองถามตนเองตนเตือนตนเองตนเตือนตนตนบอกตนไม่ได้ใครเล่าจะบอก ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือนคำพูดของพระเจ้าตนนั่นแหละเป็นแต่พึ่งของตน ได้พึ่งตนเองไหมล่ะ ทุกวันก็มีท่านในหลวงทำอาหารหวานข้าวข้าวน้ำโภชนาอาหารในหลวงหามาให้หมด โน่นไม่มีพึ่งเจ้าของแล้วด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตั้งไกลตั้งไกลตลอดตั้งพระเจ้าพระสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าพระสงฆ์ตั้ง300 กว่ารูปเมื่อเช้า อย่างพิธีกรก็ประกาศไปแล้ว มาร่วมอนุโมทนาโดยเฉพาะเหตุการณ์กฐินญาติโยมก็อยากอนุโมทนาพระเจ้าพระสงฆ์ก็ร่วมกันอนุโมทนา เพราะเป็นครั้งสุดท้ายเป็นวันสุดท้ายแล้ว หมดจากวันนี้ไปมีแต่ผ้าป่า นั่น หมดอายุวันนี้ นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงได้เสียสละกันมาด้วยอำนาจบุญกุศลได้ดำริก็ดีได้คิดก็ดีได้ทำก็ดีเป็นบุญกุศล บุญกุศลส่วนนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาอกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงได้รับแต่ความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยเดินทางได้ความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยการงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด